ตลาดก้านเหลือง ไอติมราคายี่สิบบาทรับซื้อเลยได้นะจ๊ะราคาถูกทูคือยังไงรับซื้อเลยได้ซื้อไอติมครับเอารถอะไรจ๊ะรถมอไซค์ครับก็เขาเขียนเนี่ยเอารถอะไรเขาเขียนรถแบบเนี้ยโอเคจ้ะอ้าวโอเคเฉยปึ๊บนี่อ๋อรถมอไซค์อ่ะเท่าไหร่ครับซื้อไอติมหน่อยค่ะเอารถอะไรจ๊ะเอาช็อกโกแลตค่ะมันไม่มีหรอกรถช็อกโกแลตอ่ะเนี่ยเขาพิมพ์รถแบบนี้มันก็ต้องมีแต่รถมอไซค์ดิรถเบนซ์พี่รู้จักรถมอไซค์ไหมครับไม่จ้ะที่เอาไว้แว้นน่ะพี่ไม่รู้กล้ากล้าหลงคนชื่อมาวินทำไมฉี่แบบนี้อะไรวะฉี่ได้ไงเฮ้ยพิมพ์ผิดอ้าวโดนโดนเล่นอะไรอ่ะเช่นเกมฮะยังอ่ะพวกนายอ๋ออะไรเหรอเราไม่เล่นแล้วเคเฮ้ยถือป้ายถือป้ายอ่านป้ายให้ดีครับเดาได้เฮ้ยเฮ้ยผู้ชายถือป้ายถือป้ายเดาได้ว่ามีแต่คนชอบนายนี่ยังไงตอนนี้เกิดการคุยผ่านป้ายนะครับดูการ์ด อ้าวดูการ์ดเขาออกเลยเดาโอ๊ยเพื่อนเราว่ะฟอนอผมคาอะไรเนี่ยอ๋ออะไรอะ <laughs> เอออะไรวะเน็ตหลุดมันชื่อเน็ตเหรอไม่ไม่อ่านผิดโทษโทษเน็ตเขาละไม่เป็นไรเน็ตเขาหลุดเพื่อนเต็มรับแอดยังก็เขาบอกว่าเพื่อนเต็มเน็ตเพื่อนเต็มเหรอใช่ค้างค้างอ้าวไปละนายอกหักไม่ใช่เหรอไม่ใช่บล็อกหรอกไม่งั้นเอาเฟซมาเติมให้บ้างสิครับพี่อยากมีโลค้าไม่มีตังค์เฮ้ยตอนนี้เราได้กลายเป็นพวกกับอดัมแล้วนกอีก๋อยอีกาเฟยฮะฮ่าฮ่าฮ่าเท่จัดมีเฟซปะเห็นฉันดำอย่างนี้แต่เราไม่ใช่พวกกันหรอกนะฮ่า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 กี่โลอ่ะพี่ร้อยแปดสิบห้าโหโหอะไรพวกแกน่ะเคยเสีย Robux บ้างหรือเปล่าที่จะมาเป็นอดัมอ่ะร้อยแปดสิบห้าได้อยู่มีแฟนแต่ไม่มีใครชอบสักทีแปลกๆนะ <laughs> ก็มีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะไม่มีใครชอบก็แฟนไงขายพิซซ่าขนมอาหารร้านน้ำไอติมร้านนี้มีอาหารนกไหมครับซิทแพคแน่นเหมือนขนมปังเลยค่ะ <laughs> คนนี้เหรอใช่ปะเนี่ยซิทแพคมีแต่ซิทพุงมีค่ะอยากได้นำดำๆตัวเล็กขออาหารนกอะไรนำดำๆคืออะไรปากแผลมได้ค่ะเฮ้ยใครวางบ้านรอก่อนวางหาพ่ออาหารนกได้ยังอีหมออ้อยล่วงอาหารนกของคุณนี่กล่องใหญ่ซะเหลือเกินเปิดไงครับ เฮ้ยอะไรวะ เครื่องบินเขาให้บินสูงๆ สั่งอาหารหน่อยครับ เอาฟันจอดเลยค่ะ เคเคก้าก้า ฮ่าอ้าวตืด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 มาสั่งพิซซ่าครับ วางอยู่นั่น ใครวาง มีอาหารตามสั่งไหมคะ สันดาน เจ้าของเริ่มร้อนแล้ว ไหนว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบรนด์แล้วอะไรนะ มันจะออกไปไง โดนลักไข่ เอ้าคิดอะไรอ่ะ อ๋อ พี่ยอด โดนด่าอีกละ เปล่า หิว ว่าไง พูดลอยๆ
ไม่ต้องกินพี่เดี๋ยวให้เบอร์เกอร์
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เบอร์เกอร์โดนกิน คุณเป็นมนุษย์เบอร์เกอร์เหรอ เบอร์เกอร์แมน เคกำลังพิมพ์เลยว่าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ตัวพีช พี่ๆเล่นต่อต่อบอ
แมวนึกว่าจะแน่
เป็นไรนี่
หยุดได้แล้วครับ
ไร
อะไรวะเนี่ย หยุดเถอะ คุณอะไรเนี่ย พระอะไร ไปเอาปืนไล่ยิงเขาทำไม
ผมไม่มีเพื่อนตั้งแต่เข้ามาละ เราก็ไม่มีเพื่อน ขนลุกปู่เอ้ย หาแฟนดิ
ยี่เป็นไรไม่รู้
เพื่อนมึงอีกคนกูรายงานละ
คนนี้ไปมีปัญหากับใครวะเนี่ยลุง โอ้
สงสัยจะโดนแบน ไล
เพื่อนมึงโดนแบนถาวรฮะ
ไลอีก หาใคร เศร้าครับ
ของพี่มันห้าหก
ไปนอนไปนอน เจอเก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 ฮะ
ทนหน่อยนะแตงก้าก้า
อะไรวะ
ไปจริงๆละ bye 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 ฝันดีจ้า
ครับ
Let's go ชวนเธอมาขยับเข้า in my zone
ร้านอาหารตามสั่ง
ครับ
โปรดเช็คเงินก่อนเข้าจ้ะ ราคาขึ้นตามปีนะคะ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย
เอาผัดกะเพราอาหารนกครับ
มีคนขึ้นบ้าน
อ๋อเดี๋ยวเจ้าของคือใครวะเนี่ย
นั่งรอเลยคะ
เอาพิซซ่าเขาบอกว่าอาหารตามสั่ง
นั่งเลยค่ะ
อ้าวพิซซ่าก็ยังมีก็อาหารตามสั่งก็มีพิซซ่าด้วยนะเนี่ยนี่ครับเจ๊เขาสับอยู่ทำอยู่
เสร็จแล้ว ปึ๊บได้แล้วครับ เฮ้ยตัวนี้มันวางได้แล้วเหรอ หรือว่ามันคนละโต๊ะ ที่จำไม่ได้ อู้วางน้ำด้วย กินกินกิน พิซซ่า
เฮ้ยแล้วนี่มันอย่าบอกนะว่าเนื้อเพื่อนของเรา อ้าว
หัวไม่ถึง
โต๊ะหาย
โทษทีค่ะ เอากะเพราหมูกรอบค่ะ แล้วก็ไม่ใส่ถั่วฝักยาว
ลูกค้ามาใหม่ครับเจ๊ เฮ้ยไม่จ่ายตังค์มีคนไม่จ่ายตังค์
จ่ายตัง
เท่าไหร่ครับก้าก้า
ห้าสิบบาทครับ
หกสิบได้ไหมคนกันเอง
ได้ครับ
อ้าวไม่งงเหรอ นะเอาไปห้าสิบบาทเราไม่จ่ายเราจ่ายหกสิบเพราะคนกันเองคนกันเองต้องจ่ายแพงดิ
ข้าวปุ้นผีบ้า ร้านอาหารต้องตามแสงมา
เออร้านอาหารต้องตามแสงมา
อันนี้ปะเฮ้ย
อันนี้ใช่หรือเปล่า <laughs> ตามแสงมาทำไมคุณ โอ้นี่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  คุณให้เบาะแสแค่นี้เหรอโอ้นี่คนนี้กำลังวางนี่หว่าใช่ไหม <laughs> สรุปมันก็ร้านเดิมนี่หว่าร้านตรงเนี้ยชายนักกล้ามตัวสีเหลืองร้านอาหารโอเคมีหยังแซ่บๆแน่
บ่เอาอะไร
บ่เอาของบ่แซ่บ อ้าวงง งงเด้
มีตั้มแมงสาบกับหมูกระทะเอาอะไรบ่
บ่ค่อยอิ่มแล้ว
บ้านหลังที่ยี่สิบสี่มาดูบ้านหลังที่ยี่สิบสี่มันมีอะไรน่าตกใจมากๆอืมน่าตกใจจริงๆ ตกใจที่ไม่มีบ้าน ให้มาดูบ้านแต่ไม่มีบ้าน แพงคัก no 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 อย่างนี้ปานะเมินแล้ว คนลุกคักป่วย พันสี่ครับ มาซื้อครับฮะ ฮะ หมอหอยอ๋อคือคนนี้ตาเท่าขายหอย ขายครับเงินนะครับรอแป๊บเอาหอยมาพันสี่หมูเด้งจะเข้าบ้านกากาเอาเล็กหรือใหญ่ครับใหญ่ตรงนี้วุ่นมากอ่ะอย่างงี้บิดว่ะตืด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 คุณตาโดนบิดค่าหอยขายหอยแล้วโดนบิดคุณตาโดนบิดหอยเหรอใช่ครับน่าจะเจ็บหน้าดูตอนนี้ขายหอยไม่ได้เลยแล้วโดนบิดหอยอีกผมซื้อครับไหนเอาหอยมาขอบคุณครับไอ้ชายนี่ผมจ่ายเงินก่อนเลยเอาใหญ่หรือเล็กครับใหญ่ๆเลยครับ <laughs> นี่เอาหอยนี่มันกล้วยอย่างงี้สองหมื่นครับสามหมื่นได้ไหมคนกันเองมาจากขายแพงค่ะอ้าวคุณตาคุณตาอึ้งเลยสองหมื่นไม่จ่ายจ่ายสามหมื่นอย่างน้องหอยก็ขายออกทำไมหอยมีแต่เปลือกโอ้มันบิดเออเอาไว้คุณตาบิดคุณตาก็บิดผมเหมือนกันนี่หว่าคุณตาบิดผมทำไมผมโดนเกลียนผมโดนเกลียนไว้หาไม่เจอผมพาคุณไปได้อ๋อคนนี้บอกว่ามีใครอยากไปนอกโลกไหมผมครับอยากเหรอใช่แล้วกล้ากล้าอ้าวไม่ให้พิมพ์กล้ากล้าตามมาผมจะใช้เจ็ดอะไรสร้างค่ายทหารแล้วก็เอาเครื่องบินบินไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอเข้ามาไปแล้วครับเขาเปลี่ยนชุดละเตรียมบินอ๋อมันเหมือนเป็นสถานีอวกาศอยู่นะตามมารับแซบโอ้นี่เหรอโอเคเฮ้ยเอาว่ะเราไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยวู้ฮู้ไปเลยพี่เตรียมตัวออกเดินทางได้ขึ้นยังแล้วทำไมข้อความผมพร้อมนะไปกันเลยครับตอนนี้มันน่าจะเร็วกว่าเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมมันก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วหนึ่งสองสามบินไปแล้วว่ะ มอนแล้วฝนตกด้วยโอ้โหอย่างมองไม่เห็นเลยเนี่ยรอดึกจะเจอมนุษย์ต่างดาวไหมครับมันจะสวยรอดึกโอ้โหตอนนี้เพิ่งแปดโมงถ้ามันมืดโอเคเฮ้ยนี่เห็นอยู่ครับเห็น map เห็น map ผมต้องมารอมืดเหรอโอเคโอเคครับเราเจอกันอีกทีตอนมืดเราจะบินออกนอกสุริยะเลยผมนอนรอละได้
Two thousand years later.
มืดแล้วโอเครอโคตรนานคอยดูนี่ครับตะวันกำลังลับฟ้าไปเออแต่ตรงนั้น map โอ้โห map เป็นสีขาวเป็นไงอ่าโอเคอ๋อมีดาวแบบนี้มันก็ปกติหรือเปล่านายอ๋อมีดาวข้างล่างด้วยสุดยอดไปเลยพี่เขาเรียกว่าเรามาชมดาวขอบคุณมากพี่ที่พาผมมาชมดาว
<laughs> อีกาดิ ผมค้างอยู่ดีแล้ว
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับอีกาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ล็อกหน่อยเต้า